เปิดตัวกันมาได้ประมาณครึ่งปีแล้วนะ ผมเพิ่งได้มีโอกาส เป็นเจ้าของก็วันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่ง แกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ รองเท้าวิ่งที่ เปิดตัวมาครึ่งปีแล้วอะเนอะเรียกได้ว่าผมน่าจะเป็นช่องสุดท้ายที่ได้รีวิว หรือว่านำรองเท้าคู่นี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ขอแบ่ง part เหมือนเดิมตามสไตล์ช่องผมนะ เป็นการ unbox เล่าเรื่องเกี่ยวกับสเปคก่อนนะครับ นั่นก็คือ HoKA MACH X 2 นะครับ HoKA MACH X 2 นั่นเองนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสีใหม่ สีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ก็คือเปิดตัวพร้อมๆกับคอลเลกชันของ Hoka Zero X หนึ่ง สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เหมือนสีจะสลับกันอะ เอ็กซ์ หนึ่ง สองจุดศูนย์ สีแรกก็จะเป็นสีฟ้าตัดสีแดงใช่ไหมครับ พอเป็น Mach X 2 ก็สลับกันนะครับ เป็นสีแดง เขาบอกว่าเป็นสี Grapefruit เอ่อ Coral อะไรสักอย่างนะ Grapefruit Coral ผมจำชื่อสีไม่ได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดสเปคแบบเร็วๆ แล้วก็รวมไปถึง on feet สวมใส่ความรู้สึกครั้งแรก sizing เป็นอย่างไรกับคลิปนี้ได้เลยครับ
กูรู้บ้างไม่รู้บ้าง
เราเริ่มจากตัว upper นะครับสำหรับ upper ของ HoKA MACH X 2 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ mesh เป็นตาข่ายแบบ woven นะครับ woven mesh นะ ก็ดูมีความหนาครับ วัสดุดีเลยล่ะ วัสดุดีมีความหนาดูทนทานนะครับ เป็นตาข่ายที่รูระบายอากาศรอบๆเลย เป็นตาข่ายโปร่งๆเลยนะครับ โปร่งแสงมากนะ แล้วก็มีความนุ่มนะ ย้อนแย้งไหมคือหนาแต่นุ่มอ่ะ วัสดุดูแข็งแรงครับ แต่ว่ามันมีการให้ตัวดีนะ เดี๋ยวเอาไปเล่าตอน on feet อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นตาข่าย woven รอบๆตัวเลยนะ เชือกรองเท้าจะมีความหนานุ่ม เนาะเป็นเชือกที่มีความหนาด้วย แล้วก็ดูนุ่มน่าจะมัดได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวรูร้อยเชือกปกตินะ ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นวัสดุเดียวกับตัว upper เลยนะครับ เป็น gusset tongue นะ ถูกยึดติดกับตัวรองเท้าด้วยนะครับ ก็คือเป็นตะข่าย ด้านบนก็จะรีดแผ่นนะครับ มีหนังกลับแล้วก็ตัดเว้าพอดีรับข้อเท้านะครับ วัสดุหนังกลับดูดีอ่ะ เออ วัสดุหนังกลับที่ติดอยู่ข้างบนดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากบางระบายอากาศได้ดีแล้วนะครับ ปัญหาลิ้นเลื่อนเคลื่อนไหวก็ไม่มี เพราะว่ายึดติดกับตัวรองเท้าด้วยนั่นเองนะ ตัว soft ตัว soft insole มีความหนานุ่มนะ มีความหนานุ่มกำลังดีเลย แล้วก็เจาะรูระบายอากาศรอบๆ soft ก็สวยนะ soft เป็นสีฟ้าตัดแดงเนาะ ตรงลายนี้เป็นสีแดง เออ ผมว่าดูดีเลยล่ะ อ่า บริเวณ heel collar นะครับ heel collar ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบบางๆนะครับ มีฟองน้ำนูนๆสองอันเอาไว้ล็อกข้อเท้านะครับ แต่จะมีขอบแข็งๆตรงนี้นะ เดี๋ยวไปลองดูนะครับ เพราะว่าผมลองใส่แล้วล่ะ แล้วก็เออเคยไปโพสต์ใน Facebook ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านก็ให้ตั้งข้อสังเกตตรงนี้นะ ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการกัดหรือว่าโดนเอ็นร้อยหวายหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มันแข็งเลยนะครับ ขณะที่ heel counter ก็เป็นโครงไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ว่าก็ อ่อนตัวนะครับ เป็นเป็น heel counter ที่แบบคิดว่าการล็อกกระชับข้อเท้าน่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนเป็นโลโก้เขียนว่า Mach X ทู นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณสเปครอบๆนะ ก็สวยครับ ดีไซน์ Mach X เนี่ยสวยสีแรกนี่ผมผ่านมา ต้องบอกกันเลยสีแรกที่เป็นสีขาวเนี่ย ส่วนตัวผมเฉยๆ แล้วพอผ่านไปปุ๊บเจอสีดำสวยแล้ว แต่ก็แบบอะไรไม่รู้โดนใจแบบไม่ให้ได้ลองสักที จะซื้อก็ไม่ซื้อนะครับ จนเจอสีนี้ก็คิดว่าถึงเวลาละที่จะได้จัดสักทีนะครับ สีนี้สวยจริง มาดูที่ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางกันบ้างนะครับ พื้นโฟมชั้นกลางก็จะเป็นโฟมสองชนิดสองประเภทนะครับ ก็คือส่วนด้านบนเนี่ยที่เป็นสีฟ้านะครับ ที่เป็นสีฟ้าจะเป็นโฟม PEBA นะครับ โฟม PEBA ที่มีความนุ่มเด้ง นุ่มแบบชัดเจนครับ นุ่มชนิดที่ว่าเอามือกดก็รู้แล้ว เป็นโฟมรุ่นท็อปสุดของตัว HOKA นะครับ ขณะที่ส่วนด้านล่างนะครับ ชิ้นส่วนด้านล่างสีขาวเนี่ยจะเป็นโฟม อี วี เอ นะครับ อี วี เอ คิดว่า เหมือนจะขึ้นรูปด้วย Super Critical เหมือนกันเนาะ ก็สองส่วนผสานกันนะครับ คือ PEBA ที่มีความนุ่มเด้งนะครับ กับ อี วี เอ ที่เน้นเรื่องความ firm แน่นมั่นคง ก็คือเสริมสร้างความมั่นคง แล้วก็ความทนทานให้กับตัวพื้นรองเท้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ไปสัมผัสตัวพื้นนั่นเองเนาะ ตรงกลางนะครับจะแทรกด้วยตัวแผ่น Pebax นะครับ เป็นแผ่นพลาสติกนั่นแหละเนาะ เป็นแผ่นพลาสติกที่มีขนาดกว้างกว่าเดิมเนาะ สังเกตว่ามันจะยื่นออกมาถึงบริเวณรอบๆตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แผ่นพลาสติกตัวนี้ก็สีชมพูเนาะ เป็นสีชมพูแผ่นกว้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเสริมสร้างความมั่นคงแล้วก็อาจจะไม่ได้ช่วยดีดเด้งส่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าได้เรื่องความมั่นคงที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ Stack Height ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ส้นเท้า สี่สิบสองมิลลิเมตร ด้านหน้า สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ สี่สิบสอง สามสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ drop ห้า นะครับ ก็ตามกฎ World Athletics ก็ถือว่าเกินนะครับ เกิน สี่สิบ มิลสำหรับน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวชั่งให้ดู น้ำหนักคู่นี้ไซส์ เก้า ยู เอส นะครับ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนเป็นหน้าเท้า สอง อี น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก กรัมครับ ลองชั่งสองข้างเลย สองร้อยสี่สิบแปด กรัม เฮ้ย ต่างกันเว้ย สองร้อยสี่สิบแปด กับ สองร้อยสี่สิบหก ก็คือต่างกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นไซส์ตรงกันไหมไซส์ตรงกันอยู่แล้วล่ะ ไซส์ สอง อี นะครับ ก็น้ำหนักประมาณ สองร้อยสี่สิบ เท่าไหร่ดีอะสองร้อยสี่สิบหก แล้วกัน เอาน้ำหนักที่เบามาเข้าว่าแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ถือว่าน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ มาตรฐานปกติแล้วกันสำหรับรองเท้าที่เรียกว่า Super Trainer นั่นเองนะครับ มาดูที่พื้นรองเท้านะครับ พื้นรองเท้าก็จะเป็นยาง Duration Rubber นะครับอ่า Duration Rubber ตัวนี้สำหรับ Mach X 2 นะครับเขาจะแปะมาเฉพาะส่วนที่จำเป็นเนาะก็เรียกได้ว่ามีส่วนที่เปลือยเปลือยโฟมไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นตรงกลางอะไรตรงเนี้ยคือจะแปะบริเวณด้านหน้าซ้ายขวานะครับ ที่เน้นซ้ายขวา ตรงนี้ยังแปะไม่เต็มเลย เพราะผมคิดว่าน่าจะต้องการลดน้ำหนักแหละ ก็จะกรีดเว้าตรงนี้นะครับ ขณะที่ส้นเท้าก็จะแปะมาซ้ายขวานะครับ แต่มีข้างหนึ่งก็จะเว้าด้วยกรีดตรงกลางด้วยนะครับ เรียกได้ว่าพยายามเฉือนแล้วก็ลดน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นสเปคเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว HOKA Mach X 2 คู่นี้ สวย เรียกได้ว่ารอคอยมานานนะ ครึ่งปีเพิ่งจะได้ลองก็วันนี้แหละ เดี๋ยวไปลอง on feet สวมใส่เกี่ยวกับเรื่อง sizing นะครับ รวมถึงความรู้สึกของการลองใส่ครั้งแรกกับ HOKA Mach X 2 ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว HOKA Mach X 2 นะครับ Mach X 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มจากเรื่องไซส์ก่อนเลยละกันนะ อ่า คู่นี้เป็นไซส์ เก้า ยู เอส นะครับ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรเป็น สอง อี นะครับ อ่าให้ดูความยาวก่อน ความยาวคือเหลือๆเลยนะครับ ความยาวคือเหลือเลยนะครับ เนี่ย นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กดนิ้วหนึ่งนิ้วกดลงกับอีกนิดนึงด้วยซ้ำนะครับสำหรับเท้าผมนะ แล้วก็ให้ดู ความกว้างของหน้าเท้านะครับ เนื่องจากเป็นรุ่น สอง อี นะครับ ก็เลยแบบเออมีความกว้างนิดนึงนะครับ เพราะนั้นตรง toe box ก็จะใส่สบายนะครับ แถมอีกเรื่องนึงได้ไหมเรื่องเชือกด้านนี้นะครับไม่ได้ร้อย runner loop นะ เพราะนั้นเชือกเหลือมากเหลือยาวจริงๆนะครับ ส่วนร้อย runner loop แล้วก็ยังเหลืออยู่ดีนะครับ เพราะนั้น HOKA เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ไม่หวงเชือกเลยนะ ให้เชือกมายาวทุกรุ่นนะครับ เพราะนั้นไม่มีปัญหาเลย จะมีปัญหาก็สำหรับคนที่ไม่ร้อย runner loop แหละเนาะอาจจะเหลือเยอะไปนิดนึงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือผมเคยไปลองสีแรกอะสีขาวที่มันเป็นหน้าดี หน้าเท้าปกติไม่ใช่ สอง อี นะครับ ผมรู้สึกว่า ใส่ไม่ได้นะ ต้องบอกก่อน มันจะค่อนข้าง เหมือนจะสั้นด้วยอะทั้งๆที่มันอาจจะยาวเท่ากันแหละเออแต่ใส่แล้วรู้สึกแคบนะครับ เพราะนั้นเลือกเป็น สอง อี จะสบายที่สุดนะครับสำหรับคนเท้ากว้าง หรือแม้แต่คนที่ เท้าไม่ได้เป็นเท้าปกติอ่ะไม่ได้เท้าผอมเท้าเรียวนะ ผมอยากจะเชียร์ให้ใส่ สอง อี ด้วยซ้ำเพราะว่ารู้สึกสบายนะครับ รองเท้ามันน่าจะเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับการวิ่งยาวๆด้วยนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้น คู่นี้ตรงไซส์ได้แต่ว่าให้เลือกเป็น สอง อี จะดีมากๆนะครับ คู่นี้ก็เป็น สอง อี ผมใส่สบายเลยนั่นเองนะ มาเรื่องเรื่องไซส์โอเคแล้ว เรื่อง feeling ก่อน feeling คือ นุ่มเลย ข้างหน้าคือเป็นลักษณะแบบนุ่มแน่นนะครับ เออ เป็นลักษณะแบบนุ่มแน่นแต่ว่านุ่มนำงงไหมนุ่มแน่นแต่ว่านุ่มนำนะครับ เพราะว่าพื้นที่ส่วนมากของตัวด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นโฟม PEBA ที่ให้ความนุ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสัมผัสคือดีเลยนะครับ สัมผัสคือดีมากๆนะครับ ขณะที่ด้านส้นเนี่ยก็จะเป็น อี วี เอ ที่ไม่ได้มีความแข็งนะครับ เป็น อี วี เอ ที่เสริมสร้างความมั่นคง แล้วก็ความทนทานให้กับตัวรองเท้านะครับ เพราะฉะนั้น feeling เป็น feeling ที่ดีเลยอะเออ feeling ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยรูปทรงด้วยนะ เออ เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่รีวิวเมื่อกี้ลืมพูดถึงจุดนี้นะครับ รูปทรงมันเป็นแบบ Meta Rocker แบบจัดๆอะสังเกตว่าหน้ามันโค้งจัดเลยเห็นไหมครับ ตัวองศาด้านหน้าเนี่ยมันเชิดหน้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นความกลิ้งความไหลนะครับ ความกลิ้งของตัว HOKA MACH X 2 ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ ของตัว Hoka Zero X วัน มาเลยอะคือถอดแบบมาเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นซ้อมของเขาจริงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นคู่นี้คือ feeling ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งโฟมก็ดีนะครับ ทั้งตัวความกลิ้งของเขาก็ดี ผมคิดว่าคู่นี้ก็ดี <laughs> ก็ดีจริงๆอ่ะ เออ ความมั่นคงนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูลองขยับเท้านิดนึงแล้วกันเนาะ ความมั่นคงนะครับ คือวางเท้าได้เต็มๆครับ เพราะว่าทั้งหน้าเท้านะครับ กลางเท้าหรือว่าส้นเท้าเนี่ย มันมีขนาดค่อนข้างกว้างแล้วก็แผ่ออกไปเยอะนะครับ รวมไปถึงมีแผ่น Pebax รองรับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความมั่นคงไม่มีปัญหาเลยอ่ะ เออ ผมมีอาการเท้าล้มคู่นี้รู้สึกว่า เออ ค่อยยังชั่วเนาะ เพราะว่ามีปัญหามาในรุ่น Zero X วัน สองจุดศูนย์ ไง มาใส่คู่นี้แล้วแบบ เออ คู่นี้ค่อยเหมาะกับเราหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้บอกว่า Zero X วัน สองจุดศูนย์ ไม่ดีนะ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับผมไง แต่พอมาได้คู่เนี้ย เออ ดีเหมาะกับผมสักทีนะครับ ได้ลองสักที เพราะว่ามันออกมาก็ครึ่งปีได้แล้วนะครับ จนเจอสีนี้แบบไม่ไหวแล้วอะเจอสีนี้ยังไงก็ต้องจัดนะครับ เพราะนั้น feeling การสวมใส่ครั้งแรกคือดีงามนะครับ ความกว้างความใส่สบายดีเลยนะครับ รวมไปถึงความกลิ้ง มีกลิ้งมากอะ่ะ ต้องบอกกันเลยว่าวิ่งผมว่าน่าจะช่วยในการลดแรงนะครับ เรียกได้ว่าเสริมแรงกลิ้งแรงผลักส่งไปข้างหน้าได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ส่วนส้นเท้าเดี๋ยวผมต้องลองก่อนเนาะมันก็ความรู้สึกมันก็อาจจะมีแข็งแข็งกระด้างเหมือนกันแหละครับ ผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เจออาการกัดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมไปลองวิ่งเองก่อนแล้วรู้สึกยังไงเดี๋ยวมาเล่าใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับ แต่ใดๆเลยคือแบบโอ้โหชอบไปหมดเลยอะทั้งหน้าตาสีสัน feeling โฟม ความรู้สึกการสวมใส่สบาย เออ พักคาร์บอนกันก่อนนะ ช่วงนี้ขอไปสนุก enjoy กับรองเท้าแบบนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้ลองแล้วเว้ย และนั่นก็เป็นความรู้สึกแรกนะครับของการทดลองสวมใส่เจ้าตัว HOKA MACH X 2 คู่นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกที่ดีเลย เออ คือต้องบอกงี้ก่อนครับ เท้าความไปอีกนิดนึงแล้วกัน คือผมอะ รู้สึกว่าแบบนอยกับตัว Hoka Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ นะ รุ่นใหม่อะไม่ใช่ไม่ดีนะ คือชอบมากรักมากพยายามปรับตัวลองอะไรแล้ว แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับเรานะครับ แล้วเราก็ชอบ Hoka ไง ก็เลยแบบเฮ้ย ปล่อยไปแล้วนะ Zero เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ ปล่อยไปแล้วนะ ก็เลยแบบหาคู่ที่มันคิดว่าน่าจะเหมาะกับเรามาแทนที่แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Mach X 2 นั่นเอง ก็เดี๋ยวเอาไปทดลองสวมใส่ลองใช้งานดูก่อนแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลองวิ่งแล้วเป็นยังไง ความรู้สึกเป็นยังไง หรือว่าเทียบกับรองเท้าในราคาหรือว่าในคู่แข่งเดียวกันเนี่ย รู้สึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะเอามาเล่าในให้ฟังใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามรับชมด้วย เอ้ย ก็ชมเสร็จแล้วเนาะ ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าคู่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ อ้อส่งท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับ Newcastle United นะครับ ที่ ฉลองแชมป์แรกในรอบ หกสิบ ปีเนาะ แล้วก็เสียใจแทนพวกพี่ๆด้วยนะที่ไม่ได้สี่แชมป์อะ
รู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้บ้างไม่รู้บ้าง